สนับสนุนรายการโดย MW Wellness ตรวจเลือดหาภูมิแพ้อาหารแฝงและโลหะหนัก บูรณาการล้างพิษตั้งแต่หัวจรดปลายเท้า รับรักษาทุกโรคด้วยนวัตกรรมใหม่ไม่เน้นการใช้ยา นวัตกรรมใหม่ 4 in 1 เครื่องฟอกอากาศ Manager รุ่น PCO ฆ่าเชื้อไวรัส เชื้อราแบคทีเรีย ดักจับฝุ่น PM 2.5 รักษาง่ายไม่ต้องเปลี่ยนไส้กรอง Manager Water Ionizer เครื่องกรองน้ำและทำน้ำด่างในเครื่องเดียว น้ำหวานดอกมะพร้าวตรา Manager หวานน้อย ค่าดัชนีน้ำตาลต่ำ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นและปรุงอาหาร น้ำมันมะพร้าว Manager
สวัสดีค่ะ อาจจะพูดไม่เก่งเท่าท่านอื่นนะคะ เพราะว่าเป็นเวทีที่ค่อยๆเปิดตัวเนื่องจากซุ่มทำงานมาได้ 6 ปีแล้ว ต้องเรียนทุกท่านว่ามันก็เกิดจากความสงสารคนป่วยก่อน เราเป็นแพทย์เราก็อาจจะคิดไม่เหมือนคนอื่น เพราะหมอเป็นแพทย์ที่เคยป่วยมาก่อน แล้วเคยนอน ICU แล้ววันนี้หมอแข็งแรงมาก ในวัย 50 หมอแข็งแรงกว่าคนทั่วไป ถ้าเราจะ search คำว่า cannabis is medicine มันเต็มไปหมดค่ะ เราไม่ต้องพูดคำนี้แล้ว มันถูกต้องแล้วเรื่องนี้ แต่เราจะทำยังไงให้ประเทศไทยมียา ถ้าเราไม่หวังพึ่งพืช ไม่มียาตัวไหนในโลกใบนี้ไม่เกิดจากพืช ถ้าเราบอนไซพืชเราจะมียาได้อย่างไร โดยเฉพาะตำรับยา คือหมอหลงไหลมาก หมอต้องขอบคุณกัญชากัญชงที่มีบนโลกใบนี้ เพราะทำให้หมอมีชีวิตใหม่ หมอได้ช่วยคนไข้อีกเยอะมาก คนไข้ที่ใกล้ตาย palliative care เนี่ยเขาทุกข์มากค่ะ มันแยกง่ายๆ เราจำง่ายที่สุดเลย กัญชาก็ชา ใช้มากๆก็ชา หลับนะคะ ถ้าเขาปวดถามนิดนึงว่าเราอยากปวดตายหรือหลับตาย ถ้าหลับเราไม่รับรู้นะคะนั้นกัญชามีประโยชน์มากในแง่ของลดปวดนะคะ แล้วก็ใช้ปริมาณมากในมะเร็งเกือบ 80% ของมะเร็งเนี่ยใช้ตัว High THC นะคะ แล้วก็เราสามารถทำให้เมาน้อยได้โดยการสกัดแบบเป็นกลุ่มเป็นก้อน เขาเรียกว่า entourage effect เอามาหมด เอาพืชมาทำ มันถึงเกิดเป็นตำรับยาไทยขึ้นมา ส่วนงานกัญชงเนี่ยมันก็เบาหน่อยนึงนะคะ มาซ่อมแซม ตัวหนึ่งมารักษา มาลดความปวด ตัวหนึ่งมาซ่อมแซม เชื่อไหมคะว่าสองอย่างเนี้ยเราทำมาจนเป็นตำรับยาที่ต้องพึ่งกรมแผนไทย เพราะว่าเป็นกรมเดียวที่เข้าใจหมอ ว่าทำไมหมอต้องทำยาไทยเพื่อคนไทยแล้วก็เพื่อต่างชาติด้วย ถ้ายาไทยกัญชาไทยกัญชงไทยไม่ดี เยอรมัน ญี่ปุ่นจะเข้ามาหาเราทำไม เราถามว่าเขามีหมดแล้วราคาถูกกว่าเราอีกแล้วรัฐบาล support แต่เขามาตามหากัญชาไทยเราก็ถามเขาว่าทำไมล่ะต้องตามหาหมอเนี่ยทำไมเพราะหมอซ่อนตัวมาก เขาบอกว่ากัญชาไทยดีที่สุดในโลกอาจารย์ กฎหมายไทยเนี่ยมันต้องแยกค่ะ ผู้ใช้ผู้ทดลองใช้ผู้จำเป็นต้องใช้ผู้เสพมีแค่ 10% แล้วค่าใช้กัญชาเองอย่างเดียวอะค่ะติดน้อยมากหน้าตาเหมือนผู้ใช้กัญชาไหมคะ นะเราเคยได้ยินเนาะการใช้กัญชาเนี่ยถ้าเราใช้เป็นเราจะอัจฉริยะ ค่ะมันมีสเปกตรัมอะมันมีการใช้ที่หลากหลายมากถ้าเราบอนไซต้นไม้เราจะไม่มียาแม้แต่ตัวเดียวในประเทศไทยค่ะ เราถึงต้องปล่อยต้นไม้ออกมาก่อนแล้วก็เริ่มมาเก็บทีละเรื่องว่าจะเอาไปทำอะไรบ้าง หมอ พูดแล้วก็เผยแพร่ไว้ใน YouTube นะคะพอสมควรแล้วก็มันอาจจะฟังยากหน่อยแต่มันคือเป็นงานของต่างประเทศเพราะว่าต่างประเทศเข้ามาหาเรามาเรียนกับเราด้วยซ้ำตอนนี้ว่าทำไงถึงทำยาง่ายจังปลูกต้นไม้ได้ก็ทำยาได้เพราะฉะนั้นสำหรับตัวเองอ่ะจะขอบคุณต้นไม้สองต้นนี้มากเขาจะเรียกกัญชากัญชงแต่จริงๆเขามีสารค่ะเขามีสาร THC CBD CBN CBG THC ก็คือลดปวดเนาะนิดหน่อยอ่ะถ้าทานนิดหน่อยเหมือนทานเหล้าอ่ะสนุกไหมคะคุยกันสนุกเนาะทานเยอะก็หลับอ่ะทานเยอะมากๆก็อาเจียนอ่ะมันแค่นี้เองก็ทานเนี่ยมันเป็นโดสมันต้องมีโดสค่ะ แล้วก็ส่วนตัว CBD ก็คืออะไรมาซ่อมแซมเชื่อไหมคะว่า CBD เนี่ยบอกเลยว่า ความเครียดต่างๆเนาะเลือดไม่ไหลเวียนต่างๆอัมพฤกษ์อัมพาตอัลไซเมอร์ตัวนี้คือตัวรักษาค่ะแล้วก็พาร์กินสันมันง่ายจนเราอยากจะประกาศแล้วก็ร้องเสียงดังๆแต่ร้องทีไรก็โดนปิดปากโดนปิดปาก <laughs> แล้วก็ CBG เนี่ยมารักษามะเร็งสมอง เชื่อไหมคะโรคสองอย่างที่ไม่มีฝรั่งรักษาได้หรือทั่วโลกคือมะเร็งที่ดวงตากับมะเร็งสมอง นะคะหมอญี่ปุ่นจะบอกเลยว่าเมื่อไหร่คนไทยจะกล้าพูดคำว่า มะเร็งในสมองเด็กเด็กคนนี้ไม่มีโอกาสโตเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ผ่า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 จนเขาตายอ่ะเขาทุกข์มากแต่เราใช้กัญชารักษาเด็กกลุ่มนี้ได้ ยืดอายุได้2 ปีครึ่งพอไปที่โรงพยาบาลเขาบอกว่ายังไง Amazing แต่กฎหมายยังไม่อนุญาตให้เราใช้ มันมีกฎหมายที่บังคับแพทย์แพทยสภาต่างๆเยอะแยะไปหมดค่ะนั่นก็คือเป็นกรอบที่แพทย์จะต้องมีมันจะต้องสร้างตำราวันนี้ ถ้าหมอจะมีพืชสักตัวขึ้นมาเนี่ยเพื่อมาทำยาแล้วเรากำลังระดมสอนอยากจะก๊อปปี้สุภาพรให้เป็นล้านคนจะได้ช่วยรักษาคนอื่นได้ รู้ไหมคะว่าใช้นิดเดียวเนี่ย anti aging สมองใสตับไตสว่างสะอาดค่ะ เนาะไตอะระยะ3เราเอากลับมาได้ตับมะเร็งตับ10 เซนเรายังลดได้แล้วจะบอกว่ามันเป็นพิษได้ยังไง มะเร็งสมองเราชะลอเขาได้ลดก้อนได้ ถามหน่อยว่ายาฝรั่งทำได้ไหม นี่มันคือความสุขมวลรวม มันคือการกลับมาของเงินของคนไทย ถ้าเปิดให้ถูกต้องทำให้ถูกต้องต่างชาติเข้ามาท่องเที่ยวเขามีประกันที่ unlimited เราต้องเอาเงินต่างชาติให้เป็นค่ะ แล้วตรงนี้แบ่งปันอสมมีเงินเดือน 1,000 บาท แจกเมล็ดสิคะเนาะเรามีหลายระดับในการรักษาตัวเอง เพราะฉะนั้นสำหรับหมอหมอยอมรับเลยว่าหมอต้องขอบคุณพรรคการเมือง ที่ช่วยให้หมอทำงานวันนี้ได้ หมอเป็นแพทย์จริง ๆ มันง่าย มียาอะไรหมอก็แค่ซื้อมาขายไป คิดค่า consult แต่ทำไมวันนี้หมอต้องเหนื่อย เพื่อทุกคน ถ้าคนในบ้านเรามีใครป่วยอัลไซเมอร์ มีใครมีความสุขบ้าง มีเป็นมะเร็งเด็กในบ้านเนี่ยหนึ่งคนน่ะคือหัวใจของทั้งบ้าน ตอนนี้เด็กหนึ่งดูแลผู้ใหญ่หกคน เราสามารถเอาเด็กอัมพฤกษ์เด็กที่เป็นสมองพิการค่ะ เอากลับมาได้นะคะ ง่ายกว่าเด็กลมชักค่ะ เราสามารถที่จะรักษาเด็กก้าวร้าวออทิสติกด้วยสาร CBD ได้ค่ะ มันทำได้จริงๆนะคะ ไม่เชื่อก็ search เข้าไป มันเยอะจนเราไม่ต้องพูดละคำว่า cannabis is medicine มันเยอะมาก แต่วันนี้เราจะทำยังไงให้ต้นเขาขึ้นมาอยู่บนดินอย่างสง่าผ่าเผยทำยาได้ แล้วงานวิจัยอะค่ะ จะทำได้ยังไง มันบล็อกไว้หมดเลย เพราะมันคือการทำงานวิจัยในคนไข้ที่ละเอียดอ่อนมาก คณะกรรมการจริยธรรมในมนุษย์ไม่มีทางอนุญาต เราทำได้เฉพาะในสัตว์ใหญ่ที่คล้ายคนคือสุนัข สุนัขกินกัญชาเนี่ย3กรัมต่อกิโลกรัมต่อโดสตายทันที กรัมนะคะ เพราะฉะนั้นการตายไม่ได้เกิดจากการหยดยาค่ะ ไม่มีนะคะ เกิดจากผลิตภัณฑ์ที่วางทิ้งไว้เราไม่รู้มันคืออะไรมากกว่านะคะ ส่วนมากกว่านั้นเขาทดลองก็คือ 800 มิลลิกรัม per กิโลกรัมต่อคน ทานครั้งเดียวแล้วจะเสียชีวิต ตัวเมตตาโอสถ1ขวดเราทำไว้ 810 มิลลิกรัมค่ะ หนัก 60 กิโลเราก็ต้องกิน 60 ขวด หมอแค่จะบอกว่า safety margin มันสูงมากถ้าทำจากพืช แต่ถ้าทำจากยีสต์จากการสังเคราะห์อันนี้ไม่รับรองนะคะ ดังนั้นเราทุกคนจะช่วยกันเปลี่ยนกฎหมายแล้วสร้างกฎหมาย ถ้าต้นไม้ถูกบอนไซเราจะทำตำรับยาไทยได้อย่างไร แล้วถ้ากัญชากัญชงไทยไม่ดี ต่างชาติจะเข้ามาถามหาทำไม Medical Spa เป็นสิ่งที่จะเก็บเงินต่างชาติได้มากที่สุดค่ะ หมอรักษาคนไข้บ้านหนึ่งใช้รักษาแค่อัลไซเมอร์คนหนึ่งเนี่ย50,000มีคุณพ่อคุณแม่เป็นคู่100,000หมอใช้กัญชารักษา บ้านนี้เหลือเงิน90,000 บาทมาท่องเที่ยวค่ะ มันมีอะไรอีกมากที่หมออยากจะพูด เพราะฉะนั้นหมอแค่อยากสรุปสั้นๆว่าวันนี้กัญชากัญชงสำหรับหมอ คือพืชที่ให้คุณประโยชน์มาก นี่คือทองคำเขียวที่จะเกิดในแผ่นดินไทยนะคะ ในแง่ของกฎหมายเราต้องช่วยกัน หมอยอมรับอำนาจของประชาชน แต่หมอเป็นหมอ หมออยากใช้กัญชารักษาคนไข้แล้ว มันจะมายังไงก็ช่าง หมอแค่รู้โดส หมอไปต่อได้ แล้ววันนี้หมอต้องใช้ทั้งชีวิตที่เหลืออยู่เพื่อสอน แพทย์โรงพยาบาล10 เตียง ให้ช่วยดูแลเคสระยะสุดท้ายที่ใกล้ตายอย่าให้เขาปวด ถ้าไม่ปวดมันก็มีความสุข ตื่นขึ้นมากินอิ่มนอนหลับนอนบนเตียงที่บ้านของเรา หรือจะไปนอนตายใน ICU ที่เครื่องเต็มไปหมดเลย นะคะ แค่คิดแค่นี้เราจะรู้ว่าทำไมเราต้องพยายามเอาพืชเนี่ยมาต้มชากินได้ไหมนะเอามาสกัดเป็นยาได้ไหม มันแวรี่มากก็คือมันมีความต่างเยอะมากที่เราจะใช้ ต้องเชื่อซะก่อนว่ามันไม่เสพติด ถ้าเสพติดมันคงไม่น่าตายอย่างนี้ มันคงไม่เป็นเบอร์หนึ่งที่กำลังทำเรื่องนี้เพื่อคนไทยทุกคน หมอซ่อนตัวมากเพราะหมอกลัวไม่ได้ทำ นะคะหมอทำจนหมอเก็บเป็นตำราแล้วเอามาเขียนได้แล้วค่ะ นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองท่านก็เมตตาให้เราได้ทำงานนี้ ท่านบอกเลยว่าคุณหมอทำให้เต็มที่นะในหน้าที่ของแพทย์นะ วันหนึ่งคุณหมอก็ประกาศให้รู้ว่าคนไทยเก่งแค่ไหน มีอะไรไม่สบายใจขอให้บอก ก็ไม่เคยบ่นนะคะ เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนช่วยกัน สร้างยาตัวนี้ขึ้นมาจากดินบ้านเรา ทองคำเขียวกำลังเกิดขึ้น เราจะเก็บเงินต่างชาติได้ไหม หรือเราจะต้องใช้เงินซื้อยาต่างชาติ ก็อยู่ที่พวกเราทุกคน ขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
โคโค่เมกะทรี น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นและน้ำมันงาขี้ม้อนชนิดแคปซูล ปรับสมดุลร่างกายคืนความสดชื่น น้ำดื่มอัลคาไลน์แมเนเจอร์แบบขวดสะดวกพกพา ออกกำลังกายเวลาไหนก็ได้ ใจกลางถนนรัชดาภิเษกต้องรัชดาฟิตเนส 24 ชั่วโมง